亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎你们收看泰国中央中文电视台。你正在收看的是《泰餐真美味》，我是主持人周元胜。如果你是个吃货，如果你喜欢吃好吃的东西，不管在泰国什么地方，如果有好吃美味正宗地道，我一定会带领大家一起去品尝。今天呢，我带领大家来到了城里，这家店呢，就是泰国人咖喱炒螃蟹的传奇呀！所以呢，如果大家想品尝美味的螃蟹、美味的海鲜，今天不能错过，必须跟我走啊！สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือรายการอาหารไทยอร่อยจริง ๆ ครับถ้าหากว่าคุณเป็นคอนักชิมนะครับ สัปดาห์นี้พลาดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่า ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับตำนานของเมืองไทยครับ นั่นก็คือตำนานปูผัดผงกะหรี่ ถ้าพูดถึงปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ท่านผู้ชมนึกถึงอะไรครับ ไม่ผิดครับ ร้านนั้นก็คือ สมบูรณ์โภชนานี่เองครับ Original นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นตำรับปูผัดผงกะหรี่ครับ และนี่ครับ สมบูรณ์โภชนา建新酒家，我们已经来到了咖喱炒螃蟹。听说就是泰国人，他们都说这一家是最地道的，我们去尝尝吧。สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่ร้านสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
และนี่ก็คือเฮีย
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์สวัสดีครับเฮียสมบูรณ์ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเฮียสมบูรณ์นะครับเจ้าของร้านสมบูรณ์โภชนาครับและตอนนี้นะครับคำถามแรกเลยนะครับ ทำไมร้านต้องมีชื่อเดียวกับเฮียด้วยฮะ
อ๋อผมเผอิญผมเป็นลูกชายคนโต
ครับ
แต่ผมมีพี่สาวสองคน
ครับ
แล้วตามธรรมเนียมคนจีนเนี่ยลูกชายคนโต
ครับ
ก็เหมือนกับพ่อแม่ favor
เฮียเป็นลูกคนเล็ก
จริงๆแล้วจริงๆผมมีน้องชายด้วยแต่ว่าเป็นลูกชายคนโต
ถูกไหม ครับ เฮียเป็นลูกชายคนโตแล้วมีพี่สาวอีกสองคน
นะฮะ ใช่
ครับแล้วไงต่อ
แล้วก็เกิดมาสักพักหนึ่งพ่อก็เป็นตั้งร้านอาหาร
ครับ อ๋อสรุปก็คือ
ก็เลยใช้ชื่อนี้
ร้านอาหารเนี่ยเกิดมาพร้อมๆกับเฮียเลยว่างั้นแหละ
อ่า ใช่ใช่ครับใช่
คือเฮียไม่ได้เป็นคนตั้งร้านอาหารขึ้นมาเองนะ
ครับผม
โอเค
อ่า
ร้านอาหารนี่เกิดมาพร้อมๆกับเฮียแล้วพ่อเฮียเนี่ยก็ตั้งชื่อเฮียพร้อมๆกับร้านอาหารนี่แหละ
อ่า ใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหมฮะก็เลยเอาชื่อสมบูรณ์เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
นะทีนี้นะครับร้านสมบูรณ์โภชนาเนี่ยก็คือมีประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานเท่าๆกับอายุเฮียแหละ
อืมครับผม
นะครับขอโทษครับเฮียปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
47ครับ
47นะครับเพราะนั้นร้านสมบูรณ์โภชนาก็ปีนี้ก็ย่างเข้าสู่47
อ่า
48แล้วนะตอนนี้นะครับก็คือทุกคนสงสัยกันมากนะครับว่าสาขาแรก
ครับ
อยู่ที่ไหนกันแน่ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าสุรวงศ์
ครับ
ตรงเส้นบรรทัดทองตรงนั้นนะครับใช่ป่ะครับ
ครับ เอาแรกๆเลยคือที่สามย่านเนี่ยที่ตอนนี้คือสาขาจามจุรีสแควร์
ครับ ฮะ
สมัยก่อนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสามย่าน
ครับ
เป็นตึกแถวแล้วเราก็อยู่ที่นี่มาก่อน
ครับ
แล้วก็จุฬาเวนคืนเพื่อทำอาคารจามจุรีสแควร์
ครับผม
เราก็ออกไปแล้วเราก็ขอกลับเข้ามาใหม่แต่ทีนี้กลับมาในรูปแบบในศูนย์การค้าแทน
ฮะ ครับ สรุปสาขาแรกไม่ใช่สุรวงศ์บรรทัดทอง
ไม่ใช่ครับ
แต่สาขาแรกนั้นก็อยู่ตรงเส้นพญาไทตรงเนี้ย
ครับใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะพญาไทตัดกับพระรามสี่เนี่ย
ใช่ครับ
ทำไม ร้านเราเนี่ยถึงยึดปูผัดผงกะหรี่เป็นหลักครับตัวใหญ่มากเลยครับนี่เราใช้ปูอะไรฮะเฮียโอ้นี่กล้ามมันยังหนักขนาดนี้เลย เข้มข้นจัดจ้าน หอมเครื่องกะหรี่มากเลย เมื่อ 47 ปีก่อน
ครับ
นะ ไม่ได้อยู่ในห้างจามจุรีสแควร์แบบนี้
ครับ
เป็นตึกแถวแบบคนจีนอยู่กัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะฮะ 47 ปีถัดมากลายสภาพเป็นสมบูรณ์โภชนาที่ทันสมัยอยู่ในห้างแบบนี้
ฮะ ใช่ครับ
นะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะฮะขึ้นชื่อมากเลยก็คือเรื่องของปูผัดผงกะหรี่
ครับ
ต้องไหมฮะ
ครับผม
ทำไม ร้านเราเนี่ยถึงยึดปูผัดผงกะหรี่เป็นหลักครับ
จริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากตอนแรกที่พ่อเขาตั้งร้านอาหารมันจะเป็นคล้ายๆร้านอาหารตามสั่ง
ครับผม ครับ
แล้วมันก็เหมือนกับร้านอาหารตามสั่งทั่วไปในละแวกนั้นพ่อเขาก็เลยคิดเมนูซึ่งมันไม่เหมือนคนอื่นเขาขึ้นมาในสมัยนั้น
ฮะ ครับ ฮะ ครับเมื่อก่อนตึกแถวตรงนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวต้มแบบคนจีนทานกัน
อ่า ใช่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 ครับใช่
ครับ
แล้วทีนี้มันก็เมนูก็จะเหมือนกันทุกร้าน
ครับ
พ่อเขาเลยก็บอกอ่ะงั้นเราต้องหาวิธีการทำอาหารที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา ก็เอาอาหารพื้นๆเนี่ยมาดัดแปลงรสชาติให้มันแตกต่างออกไปด้วยความที่ตอนนั้นอาหารส่วนใหญ่คนจีนก็ทานหมูเห็ดเป็ดไก่ตามปกติ
ครับผม ครับครับ
ซีฟู้ดเนี่ยมันเป็นของที่มันต่างจากคนอื่นเขา
อืม
ก็เลย
สมัยก่อนซีฟู้ดแพงไหมฮะเฮีย
แพงแพงแพงมากขึ้นชื่อว่าซีฟู้ดผมว่าทั่ว
แพง แพงมาทุกยุคทุกสมัยยังไงก็แพง
ใช่ฮะในความคิดของคนทั่วโลกครับผมว่า
ใช่ ครับ
ซีฟู้ดมันถือว่าเป็นอาหารราคาสูง ทีนี้เราก็มาทำให้มันจับต้องง่ายขึ้น
ครับเลยนำมาทำคู่กับร้านข้าวต้มเนี่ย
อ่า ครับใช่ใช่
ใช่ไหมทำเป็นเมนูปูผัดผงกะหรี่ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
ซึ่ง อาป้าของเฮียเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเอง
ครับ ใช่ครับใช่
ขออนุญาตเรียกอาป้านี่เป็นคนแต้จิ๋วอะครับ
ใช่ครับใช่
เราจะเห็นได้จากในรูปนะครับอันนั้นก็คือรูปของห้องแถวเก่าเป็นสาขาแรกเลยของสมบูรณ์โภชนานะครับผู้ชายในรูปเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ ใช่ครับ
คนที่ก่อตั้งขึ้นมาคือพ่อของเฮียนี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอ้โหรูปหล่อเหลาเอาการซะเลยนะครับทีนี้นะครับวันนี้เราก็มาลองกันว่าปูผัดผงกะหรี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะสมกับคำเล่าลือที่เป็นตำนานหรือเปล่านะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับเฮียพูดภาษาจีนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับโอ้โหเสียดายไม่ต้องเสียดาย
ได้ ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนให้ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเนี่ยแหละนะฮะ เพราะว่าทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับร้านสมบูรณ์ของเราเนี่ยแทบจะทุกสาขาโดยเฉพาะยิ่งมีสาขารัชดาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ที่รัชดาตรงนั้นนี่เรียกได้ว่าคนจีนทั้งนั้นเลย
ครับ
นะ และที่สำคัญคือเมนูของที่นี่เรามีภาษาจีนบริการ
ครับ
มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมกับนักท่องเที่ยวเลยมานี่ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
นะฮะทีนี้เจ้าปูเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่า ผังชี่นะครับผังชี่ เพราะนั้นเนี่ยพอเราเอากะหรี่เข้ามาเนี่ยคำว่ากะหรี่เนี่ยก็คือคนไทยก็ไปเอาของเขามานะครับคนจีนก็เลยก็คือแต่ไหนแต่ไรมาคนจีนเขาเรียกเครื่องเทศชนิดนี้เนี่ยว่ากะหรี่อยู่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะนั้นพอเรามาผัดรวมกันเนี่ยมันง่ายมากเลยครับกลายเป็นกะหรี่เฉาผังชี่นั่นก็คือปูผัดผงกะหรี่นี่เองตรงตัวเลยกะหรี่เฉาผังชี่นะทีนี้เนี่ยเวลาเราสั่งปูของที่ร้านเนี่ยนะครับเราจะมาเป็นตูแบบนี้เลยป่ะครับเฮีย
ครับ มีสองแบบครับมีทั้งเป็นตัวแล้วก็เป็นเฉพาะเนื้อ
ครับ มีคือเลือกได้
ได้ครับได้
นะ คือบางคนเนี่ยนะครับสำหรับคนไหนที่รักความสบายหน่อย
ครับ
มาถึงบอกเฮ้ยไม่เอาเปลือกนะ เราจะสั่งเป็นเนื้อล้วนมาเลยแต่บางคนเขาบอกว่าการกินเป็นเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมันแบบมันไม่จุยซี่มันไม่หวานฉ่ำหอมเท่ากับการกินทั้งเปลือก
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
ก็จะมาเป็นตัวให้อย่างนี้เลยให้รู้ว่าจานที่เรากำลังทานอยู่เนี่ยมันมาจากไอ้หมอนี่จริงๆนะครับท่านผู้ชมฮะนะตอนนี้เนี่ยนะครับคือเป็นเมนูที่มากันแบบเป็นตัว
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่คนต่างชาติจะนิยมกันแบบนี้
นะฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วเราทานกันยังไงฮะเฮียต้องมือไหม
ครับ ส่วนใหญ่ฮะส่วนใหญ่ก็ใช้มือเลย
ส่วนใหญ่แล้วฮะ
ใช้มือเลยอืม
ใช้มือเลยใช่ไหม
ใช่ฮะลุยเลยฮะ
เฮียใช้มือเลยไหม
<laughs> ตามสบายครับ
เฮียแหละ
ตามสบายครับ
ผมเอง ทีนี้
หรือว่า
นะครับส่วนแรกเลยเนี่ยนะฮะไม่เป็นไรเฮียใจเย็นนะครับผมจัดการได้ผมเอาอยู่ฮะ
ครับ เนี่ย โอเค
นะเราก็ เอากระดองตัวนี้ออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับลองดูข้างในนะฮะ ถ้าทิ้งก็เสียดายนะครับข้างในนี่คือเป็นไข่ถูกไหมฮะ
ฮะ
โอ้โหนี่นะฮะนี่ตัวใหญ่มากเลยครับนี่เราใช้ปูอะไรฮะเฮีย
นี่เป็นปูทะเลนะครับจากอ่าวไทย
ในนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตัวกล้ามโอ้โหนี่กล้ามมันยังหนักขนาดนี้เลย นะ
ครับผม
แล้วก็
แต่ผมว่าทานตรงเนื้อก่อนไหมฮะแล้วเดี๋ยว กล้ามเราอาจจะต้อง
เดี๋ยวนะกล้ามนี่ใจเย็นดีกว่านะ
ฮะ
ผมขออนุญาตทานเนื้อนี่ก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับกลิ่นเนี่ยนะฮะโอ้โหหอมมากๆเลยนะครับสำหรับปูผัดผงกะหรี่ของที่นี่นะเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับคือเรามีเนื้ออยู่ข้างในอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
นะเพราะว่าคือตัวกระดองที่ผมแงะออกมาเมื่อกี้เนี่ยข้างในมันจะเป็นเนื้อ
ครับ ครับ
ซึ่งเนื้อก็อยู่ตรงนี้แล้วถูกไหมฮะแน่นมาก
ครับ
นี่ต้องทานกับข้าวไหมฮะ
ก็ ดีครับผมว่า
ก็ดีนะ
เพราะคนส่วนใหญ่เพราะว่ารสมันจัด
ลองทานเปล่าๆก่อน ใช่รสมันจัดผมเนี่ยทานเปล่าๆก่อนนะฮะ เข้มข้นจัดจ้าน หอมเครื่องกะหรี่มากเลยไข่นี่แน่นเลยนะฮะแล้วไม่เลี่ยนแล้วก็มีเนื้อเนี่ยเนื้อนี่แทรกอยู่ทุกอนูเลย ทานกับข้าว อร่อยมาก ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขานะฮะ
เจ็ดครับเจ็ดสาขา
7 สาขา สงสัยอะ
ครับ
ว่าทุกร้านทุกสาขาที่ไป
ครับ
ทำยังไงให้ปูผัดผงกะหรี่ทุกจานออกมารสชาติเหมือนกัน
จริงๆแล้วมันมาจากพ่อครัวนะครับที่ถูกฝึกมาเป็นสิบสิบปี
ครับ ต้องฝึกเป็น10ปี
ต้องฝึกเป็น10 ปีสำหรับพ่อครัวหลักเลยนะครับ
คือทุกสาขาจะมีเป็นเฮดเชฟเป็นพ่อครัวหลัก
ใช่ครับ
ที่คอยส่งออกไป QC
ใช่จริงๆแล้วพ่อครัว
ไม่ได้ออกมาจากครัวเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะฮะ
ครับ
คือทุกคนต้องถูกฝึก
ฮะ
ในระดับที่แบบพ่อกับแม่จะพอใจ ดังนั้นคนที่ถูกฝึกจากที่หนึ่งก็จะไปเป็นเฮดเชฟอีกที่หนึ่ง
ผมขออนุญาตทานนะฮะเฮียเล่าต่อเลยเฮียเล่าต่อเลย
ครับเชิญครับเชิญ เชิญครับฮะฮะ
ทีนี้นี่ตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
นอกจาก คุณพ่อเนี่ยจะคิดค้นเมนูปูผัดผงกะหรี่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
นะ มีเมนูอื่นอีกไหมฮะ
หน้าตาของอาหารเนี่ยมันจะออกไปในโทนของจีนๆหน่อยหนึ่ง
เพราะตอนนี้คือเมนูของที่ร้านเนี่ย
ครับ ครับ
มีเยอะเหลือเกิน
ครับ
เพราะไม่ได้อยู่แค่จีนอย่างเดียว
ครับ
นะครับ
ฮะ
เมนูอาหารไทยของที่นี่ก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน
ครับผม
แล้วป้าม้าเฮียเนี่ยจัดการกับอาหารไทยอาหารจีนเหล่านี้ได้ยังไงครับ
จริงๆด้วยความที่ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นนักชิม แล้วสองคนเนี่ยเขาจะชอบไปชิมอาหารตามที่ต่างๆแล้วเขาก็จะเอาอาหาร
ครับ
ที่เขาชอบเนี่ยมาดัดแปลง
ฮะ
พอมาดัดแปลงปุ๊บมันเข้า มาปรุงให้เข้ากับ taste ของเรา นั้นก็จะมีทั้งอาหารจีนที่เป็น จีนแท้ๆแล้วมาดัดแปลงให้เป็นสูตรสมบูรณ์อาหารไทยที่ทั่วประเทศดังๆเราก็มันจะดัดแปลงให้เข้ากับสูตรของเรา
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นมา blend กัน
มาเบลนกัน
ใช่
ก็เลยกลายเป็นสมบูรณ์โภชนา
ครับครับ
นะครับ อาหารทุกอย่างเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นนักชิมก็ตามแต่สูตรที่เอาเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการปรับปรุงจนกระทั่งกลายเป็นสูตรของสมบูรณ์จริงๆนะทีนี้นอกจากปูผัดผงกะหรี่ซึ่งหลังจากที่ผมทานเข้าไปแล้วเนี่ยครับต้องบอกว่า
ครับ ครับ ฮะ ใช่ครับใช่
ไม่ว่าทานกี่ครั้ง นะฮะรสชาติคุณภาพเหมือนเดิม ที่หนึ่งของเมืองไทยต้องที่นี่ครับปูผัดผงกะหรี่แต่ต่อไปนะครับยังมีอีกครับนี่คืออะไรครับปลากระพง
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาอันนี้เป็นเมนูอาหารไทยแหละ
ครับ ใช่ใช่ครับฮะ
ใช่ไหมตัวใหญ่มากเลยที่นี่เรามีการคัดปลาอย่างไงครับเนี่ย
จริงๆปลากระพงเป็นปลากระพงสดที่จะต้องมาทุกวัน
ครับ
มาทุกวันแล้วก็
เรามาส่งทุกวัน
มาส่งทุกวันแล้วมาเคลียร์ทุกวันจะต้องเป็นปลาสดจริงๆเราเลือกไซส์ใหญ่แล้วก็มันมีเทคนิคของการทอด
นะ มันต้องใหญ่เฮียมันใหญ่มากเลยฮะเนี่ยที่ผมหั่นออกมาเนี่ยนี่หนึ่งคำเนี่ย
อยู่ นะฮะ คือมันอยู่ที่วิธีการทอดแล้วก็น้ำปรุงรสที่เราใช้ในการราดมันจะต่างจากหลายๆสูตรที่ขายกันอยู่ในประเทศ
ครับ ฮะปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย
ครับ
สำคัญเนี่ยเรื่องของอาหารทะเลเนี่ย วัตถุดิบดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
ครับผมใช่ครับ
สดมากยิ่งพอตัวใหญ่เนื้อนุ่มและผ่านการทอดอย่างนี้เข้าไปนะฮะการทอดนี่ไม่มันเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่เลี่ยนน้ำมันนะฮะ น้ำปลาเนี่ยหลายคนกลัวว่าโอ้โหเค็มเกินไปรสชาติของน้ำปลาที่นี่เนี่ยไม่ได้เค็มเกินไปนะครับแต่เป็นรสชาติที่พอดีนะคือ ท่านผู้ชมจะไม่จำเป็นที่จะต้องทานกับข้าวเลยก็ได้หลายคนกลัว เนื้อนุ่มแน่น fresh สดมากซินเซียนสุดๆเลยมาใหม่ทุกวัน
ครับผม
这一道菜呢，就是炸鲈鱼。他们这间的鲈鱼呢是非常新鲜的，而且不是一般的炸，是用那个鱼露炸，味道非常棒。นี่คือกุ้งก้ามกรามไปนึ่งกระเทียม
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะลอกเอาเนื้อกุ้งออกมานะครับ อร่อยครับ ต่อไปนะครับเฮียจากปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยเรามาต่อกันที่ อะไรดีฮะ
กุ้งดีไหมครับ
กุ้งนี้คือกุ้งอะไรครับเฮีย
กุ้งก้ามกรามครับ
กุ้งก้ามกรามกุ้งก้ามกรามเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าจับชากุ้งเรียกว่าชานะ กุ้งก้ามกรามเรียกว่าจับชาทีนี้เรานี่คือกุ้งก้ามกรามไปนึ่งกระเทียม
ใช่ครับ
ส่วนโถเจิ้งจับชา ส่วนโถเนี่ยนะครับก็คือกระเทียม นะเจิ้งคือเอาไปนึ่งเพราะฉะนั้นเมนูนี้นะครับเราจึงเรียกเขาว่าส่วนโถเจิ้งจับชานี้เรามาลองทานกันดูนะครับเมนูนี้นี่นิยมสั่งกันไหมครับเนี่ย
ครับเป็นเมนูฮิตเหมือนกันฮะ
เมนูฮิตเหมือนกัน
เมนูฮิต
เวลานึ่งเนี่ยก็คือเราต้องนึ่งทั้งเปลือกแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ครับ
เพื่อให้ได้ความหอมอร่อยนะทีนี้ผมกำลังจะลอกเอาเนื้อกุ้งออกมานะครับ อร่อยครับกระเทียมเนี่ยหอมเข้มข้นเลยแล้วก็มีรสกลิ่นของต้นหอมอีก ที่สำคัญคือ เนื้อกุ้งเนี่ย สดมาก อร่อยสุดยอดจริงเลยแต่สำหรับเมนูแนะนำของที่นี่นอกจากกุ้งนึ่งกระเทียมแล้วเราก็ยังมีกุ้งอะไรครับเนี่ยเอาไปทำอะไรอีก
มีกุ้งผัดพริกเกลือที่
ผัดพริกเกลือ
อันนี้
ก็อร่อย
ครับผม
แต่เวลาทานอาหารทะเลเนี่ยนะครับของที่นี่นะครับยังมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำจิ้มครับ ถ้าพูดถึงสมบูรณ์โภชนานะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่ไม่เป็นสองรองใคร
จริงๆแล้วมันเป็นสูตรที่แม่เขาปรับปรุงมาตลอดแล้วก็ทำให้ถูกปากกับคนทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติ
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่เผ็ดเกินไปไม่เค็มเกินไป
ครับ จิ้มกับอะไรได้บ้างครับเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่
โอ้ ได้ผมว่าทุกอย่างเลยฮะ
ทุกอย่างเลย
นะ
ไข่เชียนเจี้ย味道太美了，应该蘸什么吃呢？鱼啊、虾呀、蟹啊都可以。好吃。ต่อไปนะครับจากอาหารทะเลเนี่ยนะฮะอะไรครับเนี่ย
นี่ก็เป็นซี่โครงหมูอบยอดผักครับ
ซี่โครงหมูอบยอดผัก
ยอดผักครับผม
ขงสาวชู่ผายนี่เป็นส่วนของซี่โครง
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อบซอสโอ้โห เนื้อนี่นุ่มมาก คือเอาส้อมเคาะลงไปนี่ เละเลยหลายคนพอเห็นกระดูกหมูปุ๊บกลัวครับกลัวแข็งฮะ
ใช่ ใช่
ไอ้ตั้งใจให้มันนุ่มบางทีก็กลัวไม่สุกแต่นี่ครับโอ้โหกระดูกนี่หนาเบิ่มเทิมครับแต่ไม่น่าเชื่อครับว่าจะทำออกมาได้นุ่มขนาดนี้นะท่านผู้ชมครับ รสชาตินี่เข้าไปถึงเนื้อเลยฮะผมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
น้ำจิ้มเฮียนี่อร่อยมากเลย ข้าวเหนียวมะม่วงจิ้มได้ไหมฮะ
<laughs> ไม่ไหวว่ะ
อร่อยอ่ะ สุดยอดจริงเข้าถึงเนื้อเลยอ่ะต่อไปครับเฮียเมนูนี้เรียกว่าอะไรครับเฮีย
ผัดผงไฟแดงนะครับแต่เป็นเมนูที่คนต่างชาติจะชอบมาก
ครับ ชอบมาก
ชอบมาก
炒空心菜คนต่างชาติชอบมาก
ครับ
คนไทยไม่ชอบหรอครับ
<laughs> ชอบอะ
ก็สั่งได้นะ
<laughs> สั่งได้
พูดถึงเรื่องผัดผักบุ้งเนี่ยเหมือนจะผัดง่าย
เอายากมากครับยาก
นะ ทุกร้านมีหมดแต่จะผัดดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องอาศัยไฟแรงก็ถึงเรียกว่าผักบุ้งไฟแดงพอ
อ่าใช่
ลงปั๊บต้องมาเลยนะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผักบุ้งไฟแดงที่นี่เป็นยังไงครับของเฮียกระเทียมนี่เม็ดใหญ่มากข้างหลังเฮียปลูกกระเทียมมาก
ใช่ครับ
ผัดได้พอดิบพอดีดูยังไงว่าพอดีครับ ยังมีความกรอบอยู่เข้าไปนี่นะครับชุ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 บไม่เหนียวหนึบก็คือลงไปได้เลยรสชาติดีมากทีนี้เนี่ยฮะ เมนูทุกอย่างเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ผ่านการควบคุม ของหัวหน้าพ่อครัว
ครับ
คนเดียว
จริงๆแล้วนอกเหนือจากหัวหน้าพ่อครัวก็คือแม่
ครับ คุณแม่
ใช่คุณแม่ผมเนี่ย
คุมยังไง7 สาขา
เขาจะใช้วิธีการ แอบไปชิมตามสาขาต่างๆแล้วก็ไม่บอกทางพ่อครัวว่าเข้ามาแล้วก็จะสั่งอาหารมาแล้วก็มาชิม
ฮะ ครับ ครับผม
พอชิมปุ๊บถ้ามีอะไรผิดปกติก็จะเข้าครัวทันที แล้วก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละ
อ๋อ แม่จะปลอมตัวเป็นลูกค้านี่แหละเสมอเสมอเลย
ใช่ ใช่ครับ
ไปทุกสาขา
ฮะ ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองนี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณภาพ แล้วก็ราคาและก็บริการของสมบูรณ์โภชนาเนี่ยนะครับคงเส้นคงวาดีตลอดทุกสาขา
คือถ้าลูกค้าไปชิม
ครับ
แล้วไม่โอเคเนี่ย มันจะมีผลเป็นโดมิโน ซึ่งเรา concern เรื่องนี้มากการ move แต่ละครั้งของเราเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องโอเคที่สุดจนกว่าจะฝึกคนขึ้นมาได้แล้วเราถึงจะขยับ
เนี่ยครับร้านสมบูรณ์โภชนาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตำนานร้านอาหารของประเทศไทยเลย
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามีแขกระดับประเทศเนี่ยนะครับมามากมายเลยมาทุกครั้งก็ต้องมาที่นี่แหละ
ครับ ครับ
นะเพราะอะไรทำไมเราสร้างชื่อเสียงขึ้นมายังไงถึงได้แบบระดับผู้นำประเทศเนี่ยต้องมากันนะ
ด้วยความที่นักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยมาใช้บริการเราเยอะมาก
คือทุกอย่างมันต้องเป็นค่อยๆก้าวไปเคล็ดลับในการกระจายชื่อเสียงของเฮียนั่นหมายความว่าความเสมอต้นเสมอปลายนี่เองทุกคนนึกถึงสมบูรณ์นึกถึงปูดีกะหรี่ดังถ้าถามเฮียเฮียพูดถึงสมบูรณ์เนี่ยเฮียคิดว่าคำว่าสมบูรณ์โภชนาสำหรับเฮียเฮียคิดว่ามันหมายถึงอะไร
ปัจจุบันนะครับมันกลายเป็นหนึ่ง
ครับ
ในชื่อที่คนต่างชาติ
ครับ
จริงๆแล้วคนไทยด้วยแหละฮะนึกถึงปูผัดผงกะหรี่และซีฟู้ด
ฮะ ถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงซีฟู้ดในเมืองเนี่ย อันดับแรกเลยทุกคนต้อง สมบูรณ์
ครับ
นะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ชิมอาหารทุกอย่างเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสมแล้วที่เป็นตำนานของเมืองไทย ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเป็นร้านอาหารที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นฝรั่งของหวานที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเมนูเป็นผลไม้ยอดฮิต
ครับ
ของไทยเลยนั่นคืออะไรครับเฮีย
ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงถูกต้องครับ
ครับ อย่างเงี้ย
มีทั้งปีไหมครับ
มีครับมีตลอดฮะ
มีตลอดแล้วหวานตลอดไหมฮะ
ครับผม ก็ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นี่เฮียก็เป็นคนพูดความจริงนะฮะถ้าคุณเจอไม่หวานนะส่วนน้อยนะ
<laughs> ส่วนใหญ่
มะม่วงส่วนใหญ่
นี่มัน
หวาน ข้าวเหนียวก็อร่อย อร่อยนะ
ครับ
สรุปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะนึกถึงอาหารทะเลนึกถึง
สมบูรณ์ครับ
แต่เวลามาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเรียกได้ว่าครบวงจรไม่ใช่แค่อาหารทะเลเท่านั้น
ครับผม
นะฮะอาหารที่ไม่ใช่ทะเลก็มีนะหมูไก่ก็มี
ครับ
ไม่ใช่แค่อาหารจีนอาหารไทยก็มีและทำได้อร่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งปลากระพงทอดน้ำปลาและที่สำคัญเมนูของที่นี่นะครับวัตถุดิบสดสุดๆนะฮะหลังจากที่ทานอาหารคาวเสร็จนะครับของหวานก็มีนะครับใครมีเพื่อนต่างประเทศแขกบ้านแขกเมืองพามารับประกันนะครับว่าสมบูรณ์โภชนาไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับและวันนี้นะครับผมป๊อปณัฐพงศ์นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนของสถานีโทรทัศน์ไทย CCTV และรายการอาหารไทยอร่อยจริงๆขอมอบประกาศนียบัตรความอร่อยให้ไว้กับร้านสมบูรณ์โภชนาว่าอาหารของที่นี่นั้นอร่อยสุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อาหารไทยอร่อยจริงๆ果然名不虚传，这建新酒家的咖喱炒螃蟹，哎呀，是应该怎么说呢？天下第一吧。ต้องขอบอกเลยนะครับว่าปูผัดผงกะหรี่ของที่นี่เนี่ยนะครับ
อร่อยจริงๆ
ไร้เทียมทานมากๆ แต่ก็ไม่ได้มีแค่ปูนะฮะเรียกได้ว่าทุกอย่างอร่อยมากๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับเดินทางสะดวกจริงๆ วันนี้นะครับสาขาที่เรามาก็คือจามจุรีสแควร์นะครับแต่ยังมีอีกหลายที่เลยนะฮะหากว่าอยากจะทานอาหารทะเลสดๆกลางเมืองนะครับผมถือได้ว่าร้านสมบูรณ์โภชนาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องมากๆเลยแหละครับท่านผู้ชม และวันนี้นะครับเวลาของรายการอาหารไทยอร่อยจริงๆ ก็หมดลงแล้วนะฮะผมป๊อปณัฐพงศ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆที่ไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ今天的节目到此结束，下周同一时间再见。
เชิญครับเชิญ
ขอบพระคุณครับ แล้วเฮียก็เล่าต่อได้แล้วนะฮะ
ฮะ
ผมอยากจะทราบนะครับ
ครับ
ว่าร้านอาหารสมบูรณ์
<laughs> โทษครับ ผิดถ้วย